Maison Martin Margiela Replica Beach Walk และ Sailing Day นะครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมครับสองตัวด้วยกันครับ จากบ้านของ Maison Martin Margiela นะครับ จากในไลน์ของ Replica นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเริ่มจากตัว Beach Walk ก่อนละกันนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยเขาออกมาในปี สองพันสิบสอง นะครับ Classify ว่าเป็น Floral Fruity Gourmand for Women นะครับ Top Note ของเขาเนี่ยจะมี Lemon Bergamot แล้วก็ Pink Pepper นะครับ Middle Note จะมี Coconut Milk นะครับ Ylang Ylang แล้วก็ Heliotrope นะครับ Base Note จะมี Musk Benzoin แล้วก็ Cedar นะครับ กลิ่นเปิดนะให้ความรู้สึกว่าเป็น floral ให้ความเป็น fruity แล้วก็ให้ความเป็น citrus ที่แบบสดชื่นมากๆเลยนะครับ กลิ่น coconut ที่เป็นกลิ่นหลักๆ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบว่าหลายๆ คนชอบในน้ำหอมกลิ่นเนี้ยก็มีอยู่ใน Open Note เลยนะครับ เป็นกลิ่นที่ผมมองว่ามีความเป็นผู้หญิง มากๆ ผู้หญิงประมาณผมให้มา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ผู้ชายประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็น Beach Walk จริงๆ เพราะว่าในลายของ Replica อย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบเขาก็ทำให้เรานึกถึงบรรยากาศตามชื่อของน้ำหอมของเขาในแต่ละตัวเลยนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยกลิ่น Beach Walk เนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราไปเดินชายหาด เราไปเดินริมทะเลอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีแบบต้นมะพร้าว มีดอกไม้ มีแบบว่าเป็นเครื่องดื่มอะไรพวกนี้นะครับ เครื่องดื่มอย่างมะพร้าว เครื่องดื่มอย่างแบบ element ต่างๆ ที่มันอยู่ใน Beach Walk อะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ในน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นแบบกลิ่นที่ค่อนข้างจะดีมากๆ แล้วก็เป็นกลิ่นที่มีความใช้งานง่ายมากๆกลิ่นหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ช่วง base ของมันเนี่ย มันจะเป็น base ที่บนผิวผมนะ จะมีความเป็นมัสก์แล้วก็จะมีความเป็น cedarwood ที่ชัดเจนมากๆ มันจะมีความขมๆ มันจะมีความแบบเป็นกลิ่น woody ที่แบบว่ามีความติดขมๆ อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งก็จะเสริมทำให้กลิ่นเนี่ยมันดูแบบ masculine มากขึ้น แบบไม่ได้ feminine เท่าช่วงแรกนะครับ แต่ก็จะมีความหวานยังจะมีความใช้งานง่ายๆ ของช่วงแรกอยู่เหมือนกันนะครับ ในเรื่องของสถานการณ์เนี่ย Beach Walk ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันใช้กับ everyday use ได้เลย เป็นแบบ signature scent ของคุณได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแบบพนักงานออฟฟิศนิสิตนักศึกษา หรือว่าที่แบบว่าวันสบายๆอะไรเงี้ยคุณก็ฉีดตัวนี้ไปได้ ผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันมีความ versatility ที่สูงมากๆกลิ่นเลยเลยนะครับ อายุของผู้ใส่เนี่ยผมรู้สึกว่าตั้งแต่แบบเด็กนิสิตนักศึกษาประมาณเพิ่งเข้าเริ่มเพิ่งเริ่มเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยผู้หญิงเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยเหมาะมากๆ เพราะว่ามันมีความเป็นแบบมีความ girly อยู่มีความเด็กมีความแบบรู้สึกว่ามีความ youthful อยู่ แต่ว่าในช่วง base ก็จะมีความหนักแน่นจะมีความกลิ่นแบบไม่ได้ดูเด็กขนาดนั้นนะครับ แต่ก็จะมีความ complex จะมีความแบบทำให้โน้ตมาดูซับซ้อนมากขึ้น แต่ก็ยังใช้ง่ายอยู่นั่นเองนะครับวัยทำงานไปแล้วผมก็ยังมองว่ากลิ่นนี้ก็ยังใช้งานได้ค่อนข้างจะดีมากๆอยู่นะครับ performance ของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็น performance ที่อาจจะแบบไม่ได้ดีเท่ากับตัว Jazz Club หรือว่าตัว By the Fireplace ที่ผมได้รีวิวไปแล้วเนาะแต่ว่าในโทนของความสดชื่นในโทนของความสดใสของในตัวของลายของ Replica เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันอยู่ใน ระดับที่ผมรู้สึกว่าผมก็รับได้ถ้าเทียบกับตัวราคาหรือถ้าเทียบกับตัวต่างๆที่แบบว่าเขาก็มีลองในเคาน์เตอร์ในประเทศไทยด้วยเงี้ยผมก็รู้สึกว่าก็อยู่ในระดับที่โอเคอยู่ในระดับที่รับได้เพราะว่าราคาของเขาทั้งสองตัวเนี่ยหรือว่าตัว Jazz Club แล้วก็ตัว By the Fireplace เองเนี่ยถ้าคุณหาจากข้างนอกนะครับก็ประมาณ สามพัน ปลายๆไม่ไม่ถึง สี่พัน แต่ว่าถ้าหาในเคาน์เตอร์ก็จะประมาณสัก สี่ห้าพัน อะไรเงี้ยซึ่ง เมื่อเทียบกับ performance กับราคาเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าคุณจับต้องได้ผมรู้สึกว่ามันก็เป็น choice ที่ดีมากๆครับแต่ว่าถ้าคุณแบบว่าอยากได้ performance ที่มันดีกว่านี้นิดนึงก็อาจจะต้องพกหลอดแบ่งแบบนี้ไปเติมระหว่างวันเนาะเต็มที่เนี่ยประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับซึ่งก็เป็นแบบว่าครึ่งวันอะไรเงี้ยถ้าแบบคุณอยากจะใช้ต่อเต็มวันก็พกหลอดแบ่งไปฉีดได้เนาะก็ถือว่าเป็นแบบ performance ในเรื่องของการติดทนนานเนี่ยผมรู้สึกว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะครับแล้วก็ Sillage Projection ดีมากๆประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเลยนะครับก็ถือว่าเป็น Sillage กับ Projection ที่ผมโอเคมากๆแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบว่าน่าจะแบบเรียกร้องความสนใจหรือว่าน่าดึงดูดผู้ชายที่แบบเขาได้กลิ่นนี้มากๆประมาณหนึ่งได้เลยนะครับ โอเคมาให้คะแนนกันบ้างเนาะในเรื่องของ scent เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็น scent ที่มีความเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายหน่อยแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ เออผมอยากดมกลิ่นนี้จากผู้หญิงหรือจากแฟนของผมมากกว่าอย่างเงี้ยเออผมไม่น่าจะฉีดใช้เองมากกว่าเพราะฉะนั้นในเรื่องของ scent เนี่ยเป็น scent ที่ผมชอบแล้วก็โอเคกับมันมากๆครับเพราะฉะนั้นจะให้คะแนนที่เจ็ดเต็มสิบนะครับแล้วก็ Sillage Projection อะไรเงี้ยผมให้รวมๆกันเลยแล้วกันครับขอให้อยู่ที่เจ็ดเต็มสิบเท่ากันครับแล้วก็ในเรื่องของ longevity เนี่ยผมอาจจะให้ขออนุญาตให้น้อยลงมานิดนึงเพราะว่าเอ่อเมื่อเทียบกับราคาเมื่อเทียบกับ performance อะไรต่างๆอย่างเงี้ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันน่าจะติดทนนานได้ดีกว่านี้นิดนึงนะครับก็ขออนุญาตให้ที่ หกจุดห้า เต็มสิบละกันนะครับแล้วก็ value for money นะครับ value for money เนี่ยผมรู้สึกว่าบ้านบ้านนี้เนี่ย Maison Martin Margiela เนี่ยเขาเป็น designer brand เนาะแล้วก็มีลายน้ำหอมของเขาก็คือลายอย่าง Replica นะครับซึ่งเป็นลายที่ผมรู้สึกว่ามีความเป็น niche quality มากๆถึงเขาถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ในบ้านของ designer brand เองก็ตามเนาะแต่ก็รู้สึกว่าคุณภาพตัวขวดตัวกลิ่นของเขาผมว่ามันเป็น niche brand ดีๆได้เลยนะครับก็ value for money ขอให้ที่แปดเต็มสิบเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Maison Martin Margiela Replica Beach Walk นะครับ มาต่อกันที่ตัวของ Maison Martin Margiela Replica Sailing Day กันนะครับกลิ่นนี้เนี่ยเอามาในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ Top Note เนี่ยจะมี Sea Note นะครับ Aldehyde Red Pepper Coriander นะครับ Middle Note จะมี Juniper Iris แล้วก็ Rose นะครับ Base Note จะมี Seaweed Cedar Ambergris แล้วก็ Amberwood นะครับกลิ่นเปิดเนี่ยจะให้ความรู้สึก fresh ให้ความรู้สึกแบบ citrus แล้วก็ให้ความรู้สึกว่ามีความเป็น aquatic เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เหมือนแบบเราดมอากาศบริสุทธิ์อากาศสดชื่นจากโน้ตของอัลดีไฮด์ประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็กลิ่นนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความเป็นผู้หญิงจ๋าๆผู้ชายยังใช้ได้อยู่เพราะว่าเขาก็ classify ไว้ว่ามันเป็นน้ำหอมแบบยูนิเซ็กซ์แล้วเนาะ women and men นะครับผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้ใช้งานง่ายกว่าแล้วก็มีความเป็นยูนิเซ็กซ์มากกว่าตัว Beach Walk ด้วยนะครับด้วยความที่มีความเป็นโน้ตอย่าง aquatic มีความเป็น sea note มีความเป็น watery note แล้วก็เป็นกลิ่นอย่างอัลดีไฮด์เป็นกลิ่นอย่างที่แบบมีความเป็น Citrus มีความเป็น floral นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยไม่ได้ผู้หญิงมากอะไรเงี้ยนะครับก็รู้สึกว่าเป็นยูนิเซ็กซ์แบบ ผมรู้สึกว่าผมขอให้ที่ผู้ชายประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผู้หญิงประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโน้ตอย่างไอริสแล้วก็โน้ตอย่าง rose หรือว่ากุหลาบเนี่ยก็ไม่ได้ชัดเจนมากจนเกินไปทำให้รู้สึกว่าผู้ชายสามารถฉีดได้โดยแบบไม่เคอะเขินเลยนะครับกลิ่นนี้ แล้วก็ช่วง base เนี่ยจะมีความเข้มจะมีความ complex มากขึ้น เพราะว่าตั้งแต่ middle note เนี่ยจะจะมีโน้ตอย่าง juniper นะครับแล้วก็ base note เนี่ยจะมีอย่าง seaweed นะครับแล้วก็ cedar amberwood ambergris อะไรเงี้ยเพิ่มความอวลเพิ่มความนวลๆของกลิ่นให้มันมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็มัน blend กับผิวผมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะดีมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจกับในเรื่องของกลิ่นของตัว Sailing Day มากๆนะครับ Performance ของกลิ่นอย่าง Sailing Day เนี่ยผมก็รู้สึกว่า longevity เนี่ยพอๆกับตัว Beach Walk เลยนะประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับแล้วก็ Sillage กับ Projection ผมว่าก็ประมาณเดียวกันครับไม่ได้ต่างอะไรกันมากเนาะแล้วก็โอกาสของผู้ใส่เนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยถ้าผมจะใส่จริงๆผมรู้สึกว่ามันก็เป็น everyday use ได้ค่อนข้างจะดีมากๆแล้วก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่มีความ versatility ที่สูงพอๆกับตัว Beach Walk เลยนะครับเพียงแต่ว่ากลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่าผมอยากจะใช้มันมากกว่าเพราะว่ามันมีความเป็นแบบ masculine มากกว่าตัว Beach Walk นั่นเองนะครับก็เป็นสองน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะมีความเป็น versatility ที่สูงพอๆกันเลยนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะฉีดไปไหนเนาะแล้วก็มันเหมาะกับอากาศร้อนๆมากกว่าเพราะว่ามันเป็นกลิ่นโทนแบบ citrus เป็นกลิ่นโทน aquatic เป็นกลิ่นโทนแบบใช้ง่ายๆ everyday use อะไรเงี้ยก็เหมาะกับอากาศหน้าร้อนเมืองไทยมากๆนะครับ โอเคมาให้คะแนนในเรื่องของ scent อย่างตัว Sailing Day กันบ้างในเรื่องของ scent เนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบมากกว่าตัว Beach Walk เนาะก็จะขอให้คะแนนที่ เจ็ดจุดห้า เต็มสิบละกันครับแล้วก็ Sillage Projection ขอให้คะแนนที่ เจ็ด เต็ม สิบ นะครับแล้วก็ Longevity ขออนุญาตให้เท่ากันครับก็คือ หกจุดห้า เต็ม สิบ นะครับ Value for Money ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความเป็น นิชเบรนด์ มากๆแล้วก็มีความ Quality ที่สูงมากๆอีกตัวหนึ่งเช่นกันครับขอให้คะแนนเดียวกันเลยนะครับก็ขอให้คะแนนที่ แปด เต็ม สิบ นะครับ สำหรับตัวของ Maison Martin Margiela Replica Sailing Day นะครับ โอเคนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้เลยกันเนาะนี่ก็เป็นสองน้ำหอมนะครับที่ผมมาแชร์ในบ้านของ Maison Martin Margiela ในรายของ Replica นั่นเองนะครับซึ่งก็มีอีกหลายๆตัวเลยแหละที่ผมยังไม่ได้ลองของบ้านนี้นะครับทุกคนเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเคยใช้สองกลิ่นนี้ไหมเนาะแล้วก็อยากให้ผมเนี่ยรีวิวตัวไหนของบ้านนี้อีกหรือว่าในลายของ Replica อีกนะครับซึ่งก็มีหลายตัวที่ผมยังไม่ได้ลองเลยแหละแล้วก็มีกลิ่นใหม่ๆที่เขาเพิ่งออกมาเลยนะครับนั่นคือ Matcha Meditation เนาะซึ่งกลิ่นนั้นเนี่ยก็มีความน่าสนใจมากๆแล้วผมก็ไม่ได้ดูจากช่องหลายๆช่องอย่างเช่นช่องพี่นุ้ยอย่างเงี้ยมามานี่นี Channel อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเป็นกลิ่นที่น่าลองเป็นกลิ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับหรือว่าอยากให้ผมเนี่ยรีวิวน้ำหอมกลิ่นอื่นๆจากบ้านอื่นๆก็คอมเมนต์แล้วก็ request กันมาได้เช่นกันนะครับสุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ